สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Cashbee นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับอ่ะโอเคมาดูในส่วนของแอปนะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ย มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะครับ แล้วก็ ให้เริ่มแอปอย่างเป็นทางการเนี่ย สิบสี่ มิถุนายน ปี หกสี่ นะครับ ก็ สิบ เดือนแล้วนะ อ่ะโอเค เข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดข้างในแอปนะครับ ก็จะเป็นรูปตัวผึ้งนะครับ อ่ะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีภาษาไทยนะครับ คือมันมีภาษาเนี่ยก็คือพวกเยอรมันพวกอ่าอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย มันจะไม่มีภาษาไทยนะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษไป อ่ะเดี๋ยวผมเลือกภาษาอังกฤษก่อน เหมือนผมไปกดเปลี่ยนหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะโอเค เป็นภาษาอังกฤษละ อ่ะตัวนี้มันมีให้รับอะไรบ้างนะครับ ก็คือ อ่ะจะมีโบนัสประจำวันนะครับ อ่ะซึ่งถ้าเราไม่ อ่าทำแบบสอบถามอะไรเนี่ย มันจะไม่ได้คะแนนเพิ่มนะ อ่ะก็จะมีเสียงตีเหมือนตีกลอง อ่ะ ตัวนี้ยิ่งคะแนนเรามีเยอะนะครับ มันจะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับ อ่ะตัวนี้มันก็ยังได้เยอะอยู่ แต่พอช่วงหนึ่งที่มันใกล้ครบ สิบ ยูโรนะครับ มันจะได้น้อยมากเลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไป คือผมถอนเงินไปเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ อ่ะเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเข้าวันนี้นะครับ วันที่ หก นะครับ คือวันที่ผมอัดคลิปนี้นะ อ่ะจากอ่า Cashbee นะครับ อ่าเข้ามาทีแรกผมนึกว่าจะเป็นจำนวนเงินเป็นเงินบาทนะ แต่ว่ามันเป็นเงินยูโรนะครับ อันนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะ อ่ะก็เข้ามา สิบ ยูโรกับ สาม เซนต์นะครับ เป็นเงินเนี่ยประมาณ อ่าสามร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ ก็ ยูโรละ สามสิบห้า นะ ก็ถือว่าช่วงนี้เงินยูโรตกนะ แต่ก่อนเนี่ยถอนขั้นต่ำมันจะอยู่ที่อ่าห้ายูโรนะครับ เพราะว่าผมเคยถอนไป สอง บิลนะ อันนี้บิลที่ สอง นะครับอ่า Cashbee นะครับ มี สอง บิลนะ ก็จะมีบิลแรกก็คือวันที่ อ่าสิบ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับอ่ะ อันนี้เป็นเงินบาทนะครับ ก็สังเกตนะ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ก็ถอนไป ห้า ยูโรนะครับ ตอนนั้นมันเฉลี่ยตกอยู่ที่ยูโรละ สามสิบเจ็ด บาท แต่ว่าตอนนี้มันเหลือ สามสิบห้า นะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะก็เข้ามานะครับ มันไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ มันไม่หัก แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันจะเข้ามาเป็นรูปแบบ อ่ะหน้าตาเหมือนเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ มีให้คลิกแอปนะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอาตัวนี้ไปแปะให้เพื่อนเนี่ย ผมจะได้ ได้คะแนนจากเพื่อนไหม เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นแอปนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในแอปใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อ่า ตัวนี้อันที่สองนะครับก็คืออ่า Earn Money นะครับ มันจะมีให้เลือกก็คือ Make Cash นะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นการโหลดแอปมานะครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ แต่บางอันก็ให้เล่นเกมนะ อ่ะ ตัวนี้มันเหลือแค่ตัวเล่นเกมนะครับ อ่ะ แต่ว่าตัวที่ผมโหลดมาก่อนหน้านั้นเนี่ย อ่า ผมโหลดไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ช่วงที่มันคะแนนได้คูณสองนะ อ่ะ มันก็ อ่า ได้มายาวเลยนะครับ อ่า ได้มาตัวนี้ อ่ะ สูงสุดมันต้อง มันจะได้แค่ เจ็ดสิบสี่ เซนนะครับ อ่ะ ผมโหลดมาประมาณ ยี่สิบ กว่าแอปนะครับ อ่ะ ก็เล่นไปตัวนี้นะก็คือเป็นการ on ทิ้งไว้นะครับ อ่ะ on อีก สอง ชั่วโมงถึงได้ สอง เซนประมาณนี้นะครับ อ่ะ แอปที่ผมโหลดมาทั้งหมดของ Cashbee นะครับ อ่ะ ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกี่ช่องก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ หักหนึ่ง อ่ะ แล้วก็บวกอีกหนึ่ง แปลว่าผมมีทั้งหมด ยี่สิบสอง แอปนะครับ ที่ผมโหลดมานะครับของ Cashbee นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอ อ่า เหลือหลายแอปนะที่ยังเล่นไม่เต็มนะครับ พยายามเล่นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ วันนี้ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้กลางคืนนะครับ อ่ะ สรุปมันก็ยังจ่ายโอเคอยู่ แต่ว่ามัน มันจะช่วงที่ยอดมันใกล้ถึง สิบ ยูโรแหละ มันจะมีปัญหานะครับ เราต้องพยายามทำแบบสอบถามให้ผ่าน นะ ก็จะเป็นของ BitLab นะครับ หลักๆเลย มันจะให้คลิกพวกโปรไฟล์ต่างๆเนี่ย เราก็คลิกไป ตั้งค่า อ่ะ ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มันผ่าน อีกอันนึงก็คือจะเป็น transaction นะครับ มันจะโชว์ประวัติ การทำแบบสอบถาม การรับคะแนนนะครับ อ่ะ ตัวนี้ที่ผมรับไปเนี่ยก็คือการ การเล่นเกมนะครับ ได้ทีละสองเซนสองเซนนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า เวลาของเขารู้สึกว่าจะช้ากว่าเราไป สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ อีกอันนึงมันก็โชว์เหมือนกันครับว่าเรารับจากอะไร ก็คือการเล่นของแอปนะครับ มันจะขึ้นโชว์ให้ อ่า ตอนที่ผมได้ สิบ ดอลลาร์ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าผมทำแบบสอบถามผ่านนะ อ่ะ อันนี้ก็รับ อ่ะ รายวันนะครับ อ่ะ ได้มา สิบหก อ่า เซนยูโรนะครับ สิบเจ็ด สิบเก้า เซนยูโร อ่า ตัวไหนเนี่ยแบบสอบถาม Daily Reward นะครับ อ่ะ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็น Daily Reward อ่ะ BitLab อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ BitLab ทำผ่านตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอนไป สิบ ยูโรกับสามเซนนะครับ ก็เข้า สิบ ยูโรกับสามเซนเป๊ะนะครับ ถอนวันที่ อ่า หนึ่ง เมษายนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทำแบบสอบถาม บางรอบทำผ่าน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คะแนนไม่ได้ก็มีนะครับ ก็เราก็ทำไป สู้ต่อไปนะครับ ในส่วนของการถอนสำหรับใครที่ไม่มี PayPal นะครับ มันก็จะมีพวกเบอร์เกอร์ต่างๆมีนะครับ มี App Store iTunes นะครับ PlayStation นะครับ หรือว่า Google Play ก็มีนะ แต่ว่ามันถอนขั้นต่ำก็คือ สิบห้า ยูโรนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวอื่นขั้นต่ำก็จะเป็น Steam Game Card นะครับ อันนี้ สิบ ยูโร แล้วก็เบอร์เกอร์ที่จะเป็นพวก สิบ ยูโร นอกนั้นก็จะเป็น สิบห้า แทบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าอะไร โดยปกติ จะยาวไม่เกินถอนเนี่ยประมาณไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมไป ห้า วันเลย อ่ะ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มาถึงวันที่ หก ก็นับ ห้า วันก็จะ หก วัน ก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมทำแบบสอบถามให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้เวลาเท่าไหร่ละ อ่ะ เจ็ด นาที อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ คือมันผ่านเนี่ยค่อนข้างจะยากอยู่นะ อืม เดี๋ยวทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินนะครับ ทำไป อันนี้ใช้เวลา สิบ นาที ประเทศไทย มีเปอร์เซ็นต์บอกข้างบน เพศชาย อายุ เหมือนจะผ่านไปได้ง่าย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้คะแนนไหม ซีรีส์ ซีรีส์หก อืม เหมือนผมทำเมื่อเช้าแล้วมันปิวนะ คือก็ลองตอบดีๆแล้วมันก็ปิวไป อ่า เดี๋ยวเมื่อเช้าผมเลือกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองเลือก ไอ ซี อี อ่า อ่า โอเค รู้จัก มีรู้จัก นุ้ยรู้จัก อ่ะ ซันนี่รู้จักนะครับ อ่ะ อันนี้ชอบ โน้ตอุดม ชอบจริงๆ ชอบ อ่ะ นุ้ย ซันนี่ อ่ะ อันนี้เป็นคำถาม ถามละ อ่ะ คำถามนี้เนี่ย เราต้องเลือกสีม่วงนะครับ เลือกสีม่วงอย่างเดียว สีอื่นก็คือปิวนะครับ ก็ประมาณนี้ เลือกสีม่วงไป อ่ะ สนใจ อืม อ่ะ โห ยังไม่ครึ่งถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อ่ะโอเค เหมือนผมทำเมื่อเช้าแล้วก็มาปิวตอนนี้แหละ นี่ตอบคำถามตัวนี้ปุ๊บปิวนะครับ อ่ะยังไปต่อได้อยู่ อย่าบอกว่าปิวตอนนี้ คือทำแบบสอบถามเนี่ยบางทีเราก็ลุ้นมากเลยครับ เออตอนนี้ผมเฮ้ยผมถึงอยู่นะ เหมือนเมื่อเช้าทำอยู่ตอนนี้ ตอบใช่ไปก่อน ถ้าตอบไม่ใช่เดี๋ยวปิวอีก ให้สักแปดสิบแปด ทอล์กออดิชั่นตลกล้อเลียน เอาประมาณนี้ ทอล์กโชว์ โทรทัศน์ยกเว้นละคร ภาพยนตร์ล่ะ The Flash The Fast The Fast รายการโทรทัศน์ โหนกระแสไป อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเลขที่น้อยที่สุด อ่ะเช็คสองรอบเลยรอบนี้ โอ้โหสิบสองนาทีละว่าจะอัดไม่นาน ขอให้ผ่านเนี่ยใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้รายได้ของครอบครัว อ่ะต่อไปสูงๆนิดนึง มีอายุ มีคนที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีอาศัยรวมกันกี่คน อ่ะสักสี่คน ไม่ใช่ มาลุ้นว่าจะได้คะแนนไหมเนี่ย บางทีทำเสร็จแล้ว คือไม่ได้ก็มี อ่ะโอเคได้นะครับ ได้เพิ่มมาอีกเจ็ดเซนนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดู transaction ก่อน อ่ะโอเค คะแนนเด้งยังเนี่ย เดี๋ยวดู transaction นะครับ ดู offer นะ อ่ะ offer เดี๋ยว อ่ะโอเค ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ได้มาแปดเซนนะครับ ก็ตามนี้ อ่า ตัวนี้มันน่าจะขึ้นแล้วไหม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Cashbee นะครับ อ่ะ หลักๆเนี่ย เอ่อ ผมไม่แน่ใจในส่วนของมือถือนะ เพราะว่าผมใช้สองเครื่องเนี่ย คือเข้าไปใน Make Cat นะครับ อ่า รุ่นเก่าเนี่ยผมเจอแค่ตัวนี้นะ แต่พอเป็นตัวรุ่นใหม่ก็คือผมโหลดมาได้ อ่า เยอะเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีช่วงนึงที่ให้โหลดผมก็โหลดมาซะเยอะเลยนะครับ แล้วค่อยมาเปิด อ่า กลางคืนเอา จริงๆมันมีอีกสิบกว่าแอป อ่า ผมเลยไม่ได้โหลดเลย ไม่รู้งี้ว่ามันจะหายไปถาวรเนี่ยก็ อ่า จะโหลดไว้นะครับ เนี่ย คือของ Cashbee ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ของอะไรเบนเทสของมันเนี่ย มีทั้งสามตัวนะ มีค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ